เน่ ได้ก่ะ เอาศาลาเฮาเณรบ่มีนี่บ่เป๋นท่าเน่อ ฮะ แบบ เอาอีกกำ เอาอีกกำเน่อ ไอ้พงษ์มา ไอ้พงษ์ เณรน้อยเณรหลวงเอามาเน่อ
ทีมงานก้องฟ้ามากี้ไปไหนล่ะ ทีมงานก้องฟ้า
ทีมงานก้องฟ้าพร้อมมาแล้ว
ทีมงานก้องฟ้า ขออนุญาตทีมงานก้องฟ้ามีไหน ตะกี้อันไปแห่วัดพระสิงห์มา บ่าเดี่ยวนี้ลวดมาเพเน่อ มา ไอ้พงษ์มีก่อนเน่ ฮะ บ่ได้เอามา บ่ได้เอามา ยึดรางวัลเน่อ มา มา เดี๋ยวนี้ มีใผแล้วกา บ้านเฮานี่มีก่อ คณะก้องฟ้ามีไหน ฮะ ของหากิ๋นเขา คณะก๋องใผก๋องมันเน่อ ด้วยบุญกุศลตี้ชมรมก๋องปี้น้องจาวเจียงใหม่ วันนี้ได้ทำก๋านแข่งขันก๋องแอวประเภทเสียงก๋าง ในงานออกพระราชทานเพลิง ต้านพระครูบัณฑิตปริยัตยาธร อดีตเลขานุการเจ้าคณะอำเภอสันทราย อดีตรองเจ้าอาวาสวัดเข้าแต้นหลวง อำเภอสันทราย เนื่องด้วยต้านอาจ๋ารย์พระครูบัณฑิตปริยัตยาธรนั้น ถือได้ว่าเป๋นผู้มีคุณูปการ เป๋นเนติเป๋นแบบอย่างหื้อกับปี้น้องก๋องจาวเจียงใหม่ วันนี้ได้ทำก๋านแข่งขันเป๋นตี้เสร็จเรียบร้อย ในนามคณะสงฆ์ชมรมก๋อง ในนามปี้น้องศรัทธาชมรมก๋องแอว จักได้ขอสิ่งของ เพื่อน้อมถวายเป๋นอาจาริยปู๋จา บุญใดกุศลใดตี้หมู่ข้าพเจ้าตังหลาย ได้น้อมถวายเป๋นอาจาริยปู๋จา ขอส่งจิตตดวงวิญญาณของต้านพระครูบัณฑิตปริยัตยาธร ขึ้นสู่สรวงสวรรค์ชั้นฟ้า หากมีสิ่งใดตี้ข้าพเจ้าตังหลาย ได้ล่วงล้ำก้ำเกิน ด้วยกายกรรมวจีกรรม มโนกรรม ได้ตั้งใจ๋ก็ดี บ่ได้ตั้งใจ๋ก็ดี ข้าพเจ้าสมณศรัทธาและมูลศรัทธา จุ๊ต๋นจุ๊องค์ ข้าพเจ้าปี้น้องศรัทธาชมรมก๋อง ขอน้อมถวายเสียงก๊องเสียงก๋อง แก่ท่านอาจารย์พระครูบัณฑิตปริยัตยาธร น้อมส่งจิตตะดวงวิญญาณท่านอาจารย์ ขึ้นสู่สวรรค์จั๊นดาวดึงส์สืบไปจิ่มเต๊อะ ถึงแม้ท่านอาจารย์จะจากเราไป แต่คุณงามความดีของท่านอาจารย์นั้นถือว่าเป๋นเนติ เป๋นแบบอย่างหื้อหมู่เฮาปี้น้องจาวชมรมก๋อง ก็ถือได้ว่าท่านอาจารย์ได้สอนได้สั่ง ได้ชี้แนะหื้อทำ ได้นำหื้อคิด ได้สาธิตหื้อดูแล้วเป๋นอยู่หื้อเห็น